วันนี้เปาจะมาขอโทษ ทุกคนนะจ๊ะที่แบบว่า เปา อัดคลิป ทุเรศทุเรศลงไป คือเปาจะบอกว่าเปาอยากสำนึกผิดจริงๆเปาไม่ได้ว่าคือคลิปนี้ไม่ได้ออกมาแบบ เรียกร้องความสนใจหรือแบบ ว่าแบบว่าตอแหลทำเป็นแรดทำเป็นอะไรอย่างนี้ คือถ้าพี่ๆอยากจะด่าก็ด่าไม่เป็นไร แต่ว่าเปาอยากจะบอกว่า ให้รับคำขอโทษของเปาได้ไหมเปาขอร้อง มันเป็นความที่เปาโง่เองที่แบบว่าอัดคลิปอะไรลงไปก็ไม่รู้ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย เปาก็ต้องขอโทษพี่พี่เพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนด้วยที่แบบว่าเป็นแบบอย่างให้กับ ทุกคนในทางที่ผิดในทางที่ไม่ดี ก็ขอให้น้องๆพี่ๆเพื่อนๆอย่าเอาอย่างแบบเปาแล้วกัน ถือว่า คลิปนั้นของเปาเป็นประสบการณ์ที่สอนทุกคนแล้วกัน ซึ่งตอนแรกเปาก็ไม่อยากให้มันเกิดคลิปอะไรแบบนี้ขึ้น เพราะว่า ด้วยความที่เปายอมรับนะว่าเปาอยากดังเปายอมรับเลยว่าเปาอยากดังอยากดังมาก คือหาทำคลิปทุกวิถีทาง ก็ยอมรับว่าอยากดัง แต่ก็มัน ดังในทางที่เสื่อมเสียที่ผิดเปาก็ต้องขอโทษทุกคนด้วย แล้วก็ฝากขอโทษถึงกระทรวงวัฒนธรรมศาสนาอะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะที่ คือแบบ เปาทำผิดไปแล้วว่าจ๊ะแบบ ก็อยากให้แบบ ทุกคน แบบให้อภัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ บางทีทุกคนด่าก็เปาก็บั่นทอนจิตใจอะไรเงี้ยเปาก็ เหมือนแบบ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้มั้งอะไรอย่างเงี้ยแบบ เปาต้องขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะที่แบบว่าทำอะไรที่ผิดๆลงไป ก็ ต่อไปนี้เปาสัญญาว่าเปาจะทำอะไรที่ดีขึ้น แล้วก็สร้างสรรค์ตัวเอง เปาจะไม่ทำให้ สังคมในโซเชียลเน็ตเวิร์กเดือดร้อน หรือเป็นอะไรเป็นในทางที่ผิดทางที่ไม่ดีทางที่เสื่อม เปาต้องกล่าวขอโทษทุกคนด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะ